มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวรกไก่ รกไก่ที่เฮาเฮ็ดมา 4-5 มื้อที่ผ่านมาเนาะ มื้อแรกเฮาก็สิมาถางหญ้าถางยูงออกจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮาก็เอาเวลาที่ว่าก่อนทำงานของเฮาเนาะ เวลาเฮาเข้ากะเดิก เฮาก็สิลุกขึ้นมาประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลงจั่งซี้นะ เฮาก็มาเฮ็ดเวียกเฮาซะก่อน เฮาจั่งกินข้าวไปเฮ็ดงานเนาะ อันนี้มื้อที่สองก็มาขุดหลุม บ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อเดียวแล้วเลยเนาะ โครงการนี้ก็สิอยู่ประมาณ 4-5 มื้อพู้นเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆ เด้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดผู้เดียวเนาะ ก็สิค่อยขุดจอกๆ แจ๊กๆ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ออกกะมาลางเทื่อออกตี 5 ก็ได้ลงหลุมลงหยังไว้ ก็สิมาตีไม้ตีไหลใส่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิได้ประมาณทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าแดดออกแล้วเฮาก็เซาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้านะ ยามมื้อแลงก็จั่งมาเฮ็ดใหม่ ที่เฮ็ดเล้าไก่น้อยๆ เล้าไก่ไข่ของเฮา มื้อนี้เฮาก็สิแบบว่าบ่ได้ละเอียด เพราะว่าเฮาก็เบิ่งด้วยระดับสายตาเฮาเลยแหมพี่น้อง เฮาก็กะเอากะเอาโลดแหม แล้วก็ตีไม้เอาโลดแหม เพราะว่าเฮาบ่ได้กะวัดระยะจั่งใดเนาะ เบิ่งเบี้ยวละง่างอยู่พี่น้อง เจ้าก็เบิ่งแหน่ เบิ่งไม้คาดข้างบนแหน่พู้น ไม้น้อยไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย ซื่อว่าไปซื้อไม้มาก็ซื้อไม้มาน้อยๆ เนาะ เพราะว่าตอนที่เฮาไปตัดเฮาก็เมื่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิตัดเอาแต่ง่าน้อยๆ นั่นนะ บัดพอมาใช้แล้วมันก็บ่คือพู้นพี่น้อง ขึ้นเบิ่งพร้อมเด้ว่าน้ำหนักกับของผู้ใหญ่ๆ จั่งซี้ว่ามันสิหลุดบ่ ถ้ามันบ่หลุดแสดงว่ามันใช้ได้พี่น้อง เบิ่งความพยายามของข้อยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น ผู้ใดก็ว่าดู๋ ที่จริงมันบ่แม่นดู๋เด้พี่น้อง ข้อยบ่มีหยังเฮ็ดซื่อๆ แหม มันเป็นแบบ ถ้าบ่มีหยังเฮ็ดมันก็คิดหลายเนาะ คิดนั่นคิดนี่นั่นนะ ก็เลยหาแนวมาเฮ็ด อันนี้ป้าเพิ่นก็บอกว่าให้มาตีรางอันนี้ไว้ เพิ่นสิเอาฝุ่นมาใส่เนาะพี่น้องเนี่ย เพิ่นสิเอาฝุ่นมาใส่ให้หั้นนะ ผักขี้ตูดข้อย นี่มื้อนี้ก็สิได้ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยก็สิเซาเฮ็ด มื้อหน้ามาก็สิมาตีใหม่จั่งซี้ เนี่ย ตีป๊อกๆ แป๊กๆ เนี่ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็สิมาตีคานตีไม้ตีนั่นตีนี่ใส่นะ แล้วก็มาปูพื้นมัน ปูพื้นมันก็เอาตรงตาข่ายพลาสติกน่ะพี่น้อง ข้อยก็เอามาใส่เนาะ แต่ว่าก็ตีไม้กาดอยู่ละหวา ก็จับเบิ่งอยู่ นี่พี่น้อง สายป่วนของข้อย นี่สายป่วน มื้อนั้นก็เห็นข้อยอันนั้นเนาะ ใส่อิหยังก่อ ก้าเบี้ยบักแตง ว่า เอ้า มันคือใส่หลายแท้ว่าซั่น มันคือหว่านหลายแท้ มันถี่กันโพดเด้ว่าซั่น เดี๋ยวป้าสิมาแบ่งเอาเด้อว่าซั่น เพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องมาแบ่งเอา งุมกูซูกูซูอยู่พี่น้อง จั่งซี้ล่ะ อยู่ไปจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไปเพิ่นก็ฮักกันล่ะ เพิ่นก็ดีดีเด้พี่น้อง มีหยังเพิ่นก็แบบแบ่งมาให้ ลางมื้อเฮ็ดกับข้าวหลายๆ เพิ่นก็แบ่งมาให้เด้พี่น้อง กับข้าวเช้าเนาะ ลางมื้อก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นก็แบ่งมาให้ ถ้าเฮาดู๋แบบนี้เพิ่นก็ดีนำอยู่พี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาขี้คร้านนี่เพิ่นสิจ่มเด้พี่น้อง <laughs> ล่าสุดมานินทาเพิ่นแล้วบัดทีนี้ โอ้ยเนาะ จะแม่นคักหลาย จะแม่นอึดแนวเว้าคัก เห็นบ่พี่น้อง บัดนี้เห็นบ่ เล็กๆน้อยๆไป มื้อละเล็กมื้อละน้อย บัดนี้ข้อยก็สิเริ่มได้หลายแล้วเด้บาด เห็นบ่ ได้หลายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพี่น้อง จั่งใดมันก็ต้องแล้ว ความพยายามเฮามีมันต้องแล้วพี่น้อง จั่งใดเฮาก็เฮ็ดได้ จั่งใดเฮาก็แบบถึกบึกบึนอยู่แล้ว เฮาสู้ตายอยู่แล้วพี่น้อง ของแนวแบบนี้ ผู้ใดบ่สู้ก็ซ่าง แต่ว่าข้อยสู้พี่น้อง ล่าสุดนี่ก็พากตำป่าตำดงไปเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยง่วงนอนเนาะ <laughs> ออกมาบัดใดก็มีแต่ง่วงนอน ง่วงนอนบัดนั้นพี่น้อง มาเฮ็ดงานจั่งซี้ก็มาง่วงนอนจั่งซี้ล่ะเนี่ย จั่งซี้ เบิ่งติล่ะ อันนี้ก็มาใส่สังกะสีเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ ข้อยเริ่มใส่สังกะสีแล้ว เห็นบ่ ใกล้สิแล้วแล้ว มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายในการที่เฮาเฮ็ดอันเล้าไก่แล้วเนาะ ก็สิเฮ็ดงุมๆซาวๆไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นับมือเจ้าของมั่งแหละบางเทื่อก็ได้ เพราะว่ามันอันนี่เนาะ นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ ซื่อเอียดเลียดบ่เจ้าว่า บัดนี้เฮาก็สิมาล้อมตาข่ายกันยุงเด้อพี่น้อง นี่มาล้อมตาข่ายเขียวเฮากันยุงเนาะ แต่ก็จักแม่นสิกันได้ส่ำใดล่ะ ข้อยอันเอาจนว่าฮอดอันดินพู้นเด้นี่ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือการเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเฮาก็สิจับไก่เฮามาใส่พี่น้อง มีห้าโต สิ้นเดือนนี้ว่าสิสั่งใหม่อยู่พี่น้อง ว่าสิสั่งมาอีกจักประมาณสี่ห้าโตอยู่ คูโบต้าผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ